เกมวันนี้เป็น Roblox ในเกมเป็นเกมผีที่มีการเลียนแบบต่อจากตอนที่แล้วเราอยู่กันที่ประเทศยี่จีน เป็นประเทศที่สาบสูญไปจากโลกแล้ว
อันนี้ญี่ปุ่นของแท้เลย
เฮ้ย
เพื่อนไปไหนวะ
เพื่อนออกไปแล้วก้า
ถามจริง
จริง
มันก็เหลือแค่เราสามคนแล้วสินะ
ไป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 กันเถอะไปตายด้วยกัน
ไปไป ไปตายด้วยกันไป
แฮมวิ่งเร็ว
วิ่งเลยเหรอไปแก๊สแก๊สแก๊ส เนี่ยนึกถึง Little Nightmare เลยอะ
เออวิ่งไปเลย4 คูณ 100
เสียดายจัง ถ้าอย่างงั้นขอที่รักมาอยู่ข้างๆได้ไหมคะ
4 คูณ 100 เท่าไหร่แฮม
แฮมมองอย่างอื่นด้วย
หิ่งห้อยสวยจัง
แฮม
โอ้ย เสียงเพลงเริ่มใกล้แล้วแฮม
สวัสดี
เฮ้ย
ต่อหน้ากูเลย
ใครเขาอะไรตรงเนี้ยเมื่อกี้ หน้าชินนอนเลยเมื่อกี้
แฮม
ชินนอนเห็นปะ
เห็นไม่ใช่อะไรต่อหน้าเลยแฮม
อะไร
4 คูณ 100ได้เท่าไหร่4 คูณ 100ได้เท่าไหร่
4 คูณ 100 400ไง
ไม่ใช่500อ่ะ
เอาอันนั้นไปเรียนใหม่ก็ได้นะเดี๋ยวไปเรียนใหม่ให้ไม่ต้องกลัวหรอก
เอ้ย
สวัสดีครับชาวบ้าน
ไม่ไงนะ
พี่คะ พี่ยังอยู่ที่นี่ได้ไงอะคะ
กด G
I haven't seen you around before.
What the fuck
Will please be careful around here. Around here พูด here. I don't know how much
ไปกันเถอะ
มีใครรู้ไหมว่า motherfucker แปลว่าอะไร
โคตรแม่ง
เออใช่ถูกอะ
<laughs>
เฮ้ยมันต้องมีแผนที่ดีไง
กุญแจกุญแจ
ให้ <laughs>
อ้าวไปไหนกันอ่ะ
กุญแจไขไหนก็ได
こんにちは
้ แต่สมาจืออะไรสักอย่าง ไขบ้านหลังนี้
こんにちは
นั่นนะคิมูจิอ่ะโทษ
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
เนาะ
มันแปลว่ารู้สึกดีไม่ใช่เหรอ
ใช่
ต้องคาวาอี้ดิ
ไปออกจากบ้านนี้เถอะอีสัตว์ กลัวตรง แฮมไปไหน
แฮมไม่รู้ว่า กุญแจทำอะไรอะจิ้มตา
อ้าวหาย
แล้วควักลูกตาออกแล้วก็
หายหมดเลย
นู่นนู่นบ้านนู้นเปล่า
วิ่งไปไม่ออกกันเลย
ที่บ้านหลังไหนเนี่ย เหมือนกันหมดเลยนี่หว่า
หรือจะเป็นบ้านที่เราได้กุญแจ
นี่บ้านนี้ไงใช่ปะ
ใช่เหรอ
น่าจะ
ลงไปไม่ใช่
กูว่าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านหลังนี้หลังนี้ไม่ใช่
พี่คะช่วยบอกหนูด้วยค่ะว่าบ้านหลังไหน บ้านนี้ดูแล้วใช่
ตัวเรียนยังอ่ะ มัทลุ
ใช่มันทะลุหลังบ้าน
แค่ว่าเราต้องไปข้างหน้าต่อเปล่ากุญแจอาจจะได้ไขอะไรสักอย่างหนึ่ง
น่าจะ
หรือมันก็ถือเฉยๆนำโชค
ไปดิ เออเนี่ยนี่ไง ในนี้นี่ไง
ไขอี้
เดี๋ยว เฮ้ยซ้ายขวาเอาไงดี
ซ้ายอับปีขวาบรรลัยโอเคไป
เออขวาและซ้ายดีโอเค
เออไปขวา
เอา
โอ้ยเฮียใครตายอยู่สัตว์
ซ้ายอับปีขวาบรรลัยจะเอาไหน
เราก็
ซ้ายอับปีขวาบรรลัยเอาไหน
ขวาและซ้ายดี
กูเลือกขวา
สวัสดีครับแม่คุณแม่ตะนอม
มึงเชี่ยเนี่ยใคร
เดี๋ยวจำไม่ได้เหรอ
นั่นไงเห็น
แบบจากแมปเมื่อกี้
บ้านด้วย
ไอตัวเนี้ยจากแมปเมื่อกี้เลย
อือฮึ
กูว่าไม่น่าใช่
ใครดูอะไรอ่ะ
ใช่
เฮ้ย ใครเปิดบ้าน
ฮัลโหลตะวันเปิดเหรอ
ว้า
เปิดก็บาแล้ว
ไอต่อไอต้องไง
สวัสดี
ว้า
<laughs> สะดุ้งเฉย เอ๊ะ
ศพ กิโมโนจัดจัด
เมื่อกี้นานสะบัดเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ตกใจ
ตกใจใคร
โดน jump scare ใส่หนึ่งที
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยมึงมันมีรูปปั้นตามทางด้วย
ใช่ก้าวเห็นเหรอ
กูเห็นตั้งนานแล้วกูไม่อยากเจอมัน
เฮ้ยเฮียตามแล้วแฮมตามแล้ว
ทำไมคนไม่โดนมันดูตกใจมากกว่าวะ
แฮมอย่าวิ่งเถอะ
ถือกุญแจอย่างเงี้ยเลยเหรอ
แฮมอย่าวิ่งเถอะเอาไปวิ่งตอนเจอมัน
ทำไมจะวิ่ง
ไม่ได้วิ่งก็บาแล้ว
ไม่ได้วิ่ง
มึงแล้วถ้าไปทางซ้ายอ่ะ
เนี่ยถ้าทำวิ่งอย่างนี้
มึงไปทางซ้ายกันไหม
ทำไมแฮมเดินเร็วจัง
หรือจะไปขวาให้หมด
โอ้โห
เว้ย
อันตราย
ตกใจ
ไปไหน
เลยแฮมตัวเนี้ย
จะไป
ตกใจรูปปั้น
ซ้ายบ้างเหรอไปซ้ายบ้างดีกว่า
เออไปซ้าย
ซ้ายอับปีนะขวาบันไลอ่อนไหน
ตาปีดีกว่าบาไลเลยกันล่ะ
อับปี
มันก็มีรูปปั้นเหมือนกันนะ
แต่มันอาจจะไม่เจอตัวแบบเดินเนี่ยเมื่อกี้ก็ได้
เอออาจจะไม่เจอแต่มันอาจจะคานมาไง
โอ้โหเหี้ยกว่าเดิมอีกไอสัตว์แหลกด้วย
อ่าโชคดี
ไม่กล้ามองไปทางไหนเลยอ่ะ
กินข้าวไปอี
ทำไมข้างหน้ารู้สึกว่าหุ่นมันขยับวะ
เฮ้ยแฮมอย่าเดินไปมาดิไอสัตว์ กูกำลังตามมันอยู่
ทำย่องก็ได้
แฮมเอาไงดีอะ
ตัวนี้มันไม่ขยับหรอกเชื่อเถอะ ฮ่า
ที่จีน
อืม กูอยู่คนเดียวกูโดนนะ
เอากล้าอยู่ไหนเนี่ย
ไม่กล้ามันไม่ได้
อยู่ที่มึงโดนฆ่ากันเมื่อกี้
อ้าวชิบหายอะไปรีบวิ่งไปเถอะกล้าอยู่เฉย
ก็บอกว่าอยู่ทางซ้าย
stamina จะหมดใจเย็นดิ
แต่ไม่น่าดูไงวะ
รอด้วย
อยู่ซ้ายล่างเฮ้ยล่างสุดเลยอะล่างขอบจอเลยอะ
แฮม stamina หมด รอด้วยนะ
แฮมไม่หมดโทษที
โนแฮมวิ่งไม่รอเลย
แฮมเติมไป9 ล้านแฮมวิ่งเร็วมากตอนเนี้ย
โอ้แฮม
เร็วๆหนอ
เขาวิ่งอยู่กล้าวิ่งอยู่
เก็บ stamina ไว้วิ่งตรงนี้ดีกว่า แฮมเก็บ stamina ดีกว่า
แฮมวิ่งไม่จำกัดตะวันแฮมวิ่งไม่จำกัด
เฮ้ยมันยืนอยู่ตรงกลาง
He's some he's the he is nude he's some down.
เฮ้ยชิต
อีตัวเหี้ยเนี่ยบาดตก
แฮมโดนอีกแล้วเหรอ
แฮมโดนอีกละ แฮมโดนแห่สีหูด้วย ไหนวะอ๋อโอเค
เนินขวาอยู่ตรงตีนเนินอ่ะ เออ โอ้ยเฉียตกใจหน้าแฮมไอสัตว์ แฮมเราเดินไปตรงนี้ได้ป่าวะ ได้แหละไปเถอะเนาะ
ดูด้วยว่าใครปีน ใครปีนอยู่เนี่ย <laughs> กละ เห็นเราไหม
เราเล่นเจนเรามีประสบการณ์การเล่นเจนชินมา
อ๋อ
เราปีนได้
ไอ้สัส
ใช่ <laughs>
กูปีนไม่ได้ไง
กล้าต้องเล่นเจนชินถึงกล้าจะปีนได้
แล้วกูยืนอยู่ข้างล่างคนเดียว เฮ้ยลงมาข้างล่าง
อยู่คน
ไหนกันเนี่ย
อยู่ข้างหน้า
ฮะ
แม่มันมีหุ่นอยู่ข้างหน้าอีกตัวนึงอ่ะ
ไหนวะ
ตัวนี้ไม่ขยับหรอ
อ๋อโอเคเฮ้ยมีถ้ำตรงนี้ด้วย
เฮ้ยรอด้ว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 ย
ขึ้นมาเสียงมันเริ่มเล้าอ่ะเสียงเพลงมันเริ่มเล้าอ่ะ
เนี่ยปิดเสียงเกมไป
เดินชิดซ้ายเดินชิดซ้าย ซ้ายเดินลงซ้ายเลยลงซ้ายเลย
ทิศขวาไม่ใช่เหรอ
ชิดซ้ายชิดซ้าย ทำชิดขวาก็หมดเลยเนี่ย
จะซ้ายเข้ามาแล้วขวาดิ
กูเกือบลงไปแล้วไอสัตว์มันมีตัวข้างล่างตัวหนึ่ง
เฮ้ย โอเครูปปั้นเฉยๆ ฮัลโหล ตะวันอยู่นี่แล้วกล้าล่ะ
<laughs> กูอยู่ข้างบน
เฮ้ยว่าตัวนี้ว่ะตัวนี้เห็นขา
แอ
แฮมอยู่ไหนอะเห็นเราไหม
ม
เห็น โอเค
อะไร
รวมแล้วรวม
ตะวันมาแล้วปะนำเถอะ
อะ
เฮ้ยชิด
เฮ้ยเหี้ยไม่มีขาไม่มีขา
เริ่มหลอนแล้วตอนเนี้ยชิดซ้ายชิดซ้ายซ้ายจริงๆซ้ายจริงๆไม่ซ้ายเล่นละ เจอลูกปันยิงให้ขอหนีเลยดีกว่า เราจะไปตามหิ่งห้อยหรือจะไปตามบ้าน
ไปตามหิ่งห้อยเดียว
ยิงห้อย บ้านปลอดภัยกว่านะ
อุ้ยชิต
โอ้ยโอ้ย
save แล้ว save แล้ว
ขอบคุณที่เปิดประตูให้ค่ะ โอ้โหนี่ save แล้วเหรอ
ดีนะตัวนี้ไม่ขยับ
เฮ้ยไม่เสียงดนตรีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเควิ่ง
ไม่ได้เยอะอ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวนี้ขยับ
มาวิ่งมาแบบ เฮ้ยเฮ้ยข้างบนบ้านข้างบนบ้าน
ข้างหลังมึงอะ
มีเหรอ แล้วแม่งประตูหน้าบ้านแม่งใหญ่เท่าตัวที่มันจะโอ้ย
แล้วเดี๋ยวกุญแจมีไว้ทำไมอ่ะ
เออข้างบนขึ้นไปได้
ปานอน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  มี3เตียงพอดีเลยเนี่ย
เหรอ
4
นี่เนี่ยนอนเนี่ย นอนไม่ได้
จะนอนจริงเหรอกะ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วออกแล้ว
<laughs> ใจเย็นใจเย็นนี่
นี่แฮมอยากได้กินจิน
แป๊บนึงแฮมก็ยังไม่ได้เล่นเนี่ยใจเย็นใจเย็น
คือประตูหน้าบ้านมันกว้างพอมันสูงพอที่ไอ้นั่นจะเข้ามาเลยนะ
อือฮะประตูเมืองก้า เฮ้ยข้างล่างมีทางลงว่ะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ย ผัก
ใครดันกูวะ
มีคนผลัก นี่แฮม
โทษแฮมอีก แฮมอยู่ออกห่างที่สุดแล้วนั่นน่ะ
โห ซ้ายกับขวาอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยประตูสวย
อ๋ออ๋อกูนึกว่าเฮ้ยเฮียอะไรวะ
อ้าวประตูเปิดได้
มันเปิดได้ ไปสิไป
โอเคเข้า